สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอ่อในจังหวัดนครศรีธรรมราชทุกท่านนะคะ ฉันรัชนีวันค่ะ รัชนีวันอินสุวรรณอำเภอปากพนังกำลังรายงาน ความรุนแรงของ คลื่นในทะเลที่สะพานตัวที่ ตำบลปากพนังฝั่งตะวันออกนะคะ นี่นะปัจจุบันนี้นะเวลานี้นะคะ ประมาณนี้ เอ่อวันที่สี่พรุ่งนี้ น่าจะรุนแรง และดูท่าทางแล้วน่าจะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่เหลือนนะคะ น่าจะเป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งไว้นะคะ แต่นะคะ ก็ให้พี่น้อง ที่อยู่ในเขต ดังกล่าว ค่ะ ได้เตรียมตัวกันนะคะ ได้รับมือกับพายุลูกนี้ด้วย เอ่อตามที่แจ้งข่าวมาว่าจาก เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้เหลือ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กา ยังมีความน่ากลัวเหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะลดลงหรือยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ทางเอ่อของปากพนังฝั่งตะวันออก หมู่หนึ่งมาที่ฉันก็สำรวจมาเมื่อกี้ ก็เริ่มทยอยเก็บข้าวของขึ้นที่สูง ผู้ป่วยติดเตียงก็เริ่ม เข้าไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ การดิฉันจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะต่อไป นะ ก็ให้พี่น้องทุกๆท่านได้เตรียมตัวไว้ด้วย เตรียมรับมือในพายุในครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่จะรายงานต่อไปเป็นระยะระยะนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ